นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ทำนายรักซาตานจอมหื่นตอนที่ 22 ไพลินจำใจต้องตามคนหน้าดุไปที่ทำงานของเขา ทั้งสร้อยและกวางรีบเข้ามาต้อนรับเจ้านายกันอย่างแข็งขัน เหตุก็เพราะเจ้านายเพิ่งกลับมาจากการไปทำธุรกิจที่ประเทศเพื่อนบ้าน จึงต้องรายงานเรื่องงานที่ยังคงค้างคาอยู่ แต่ก็ละเลยสาวงามที่มากับเจ้านายไม่ได้ แม้จะห่างหายไปนานหลายสัปดาห์ แต่ยังได้ข่าวว่า วงในบอดี้การ์ดของเจ้านายหนุ่ม ว่าเธอคือแขกคนสำคัญของจรัสเพชร จนเลขาทั้งคู่แน่ใจแล้วว่าเธอจะต้องเป็นหลานสะใภ้ตัวจริงอย่างแน่นอน อีกอย่างที่การันตีได้นั่นก็คือตัวของแฟรงค์เอง เพราะพวกเธอไม่เคยเห็นเขาลงให้กับสาวคนไหนอย่างที่ยอมให้กับไพลิน สาวสวยหน้าเนียนแถมอารมณ์ที่เคยหงุดหงิดแบบที่พวกเธอเคยชิน เขากลับอารมณ์ดีขึ้น ใบหน้าที่เคยบูดบึ้งก็ดูผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด ไพลินก็ยังคงยิ้มไม่ได้ถือตัวและไม่วุ่นวายกับพวกเธอ ไพลินไม่เจ้ากี้เจ้าการนอกจากคำสั่งจะเอาโน่นนี่มาจากเจ้านายหนุ่มของพวกเธอมากกว่า น้ำผลไม้รวมของคุณค่ะ คุณไพลิน กวางนำมาเสิร์ฟพร้อมรอยยิ้มละไม ไพลินรีบรับน้ำผลไม้แก้วนั้นมาดื่ม บอกขอบคุณอย่างสุภาพคืนกลับไปและไม่เรียกร้องอะไรจนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน บรรยากาศเดิมๆเพิ่มเติมคือเธอเห็นแฟรงค์คอยมองเธอเป็นระยะระยะ ไพลินยอมรับว่าเธอมักมีอาการเลื่อนลอย ไม่ชอบสิ่งใดที่เป็นอยู่ และพอรู้ตัว เขาก็จะเห็นว่าเธอจ้องเขาอยู่ก่อนแล้วทุกทีไป กระทั่งเลิกงานนั่นแหละ เมื่อเธอขึ้นไปนั่งอยู่บนรถเคียงข้างเขา เขาก็ถามเธอตรงๆ เป็นอะไรหรือเปล่า ผมทำอะไรให้คุณไม่สบายใจหรอไพลิน พอเขาถาม มีแววของความเป็นห่วงผิดจากแฟรงค์คนเดิมที่เธอเคยรู้จัก มันก็ทำให้เธอทำอะไรไม่ถูก ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่รู้สึกไม่สบายตัวเท่าไหร่นะ อันที่จริงไพลินไม่ได้โกหกเลย เธอไม่ค่อยสบายตัวอาจเป็นเพราะไม่สบายใจ ก็จะให้เธอทำอย่างไรได้ล่ะ ทั้งรู้ว่ามีคนที่เขารัก ทั้งรู้สึกผิด ที่แย่งคนรักมาจากคนอื่น และยังถูกผู้หญิงคนนั้นแช่งเธออีก ทุกวันนี้ชีวิตของเธอก็เหมือนถูกสาปอยู่แล้ว แล้วยังมาถูกแช่งชักหักกระดูกแบบนี้ จะไม่ให้เธอกลัวได้อย่างไรล่ะ หลายคืนที่เธอนอนไม่หลับและฝันร้ายว่าถูกหักอก แฟรงค์ทิ้งเธอไปไม่ยอมหันกลับมาอีก และเขาก็ได้พบกับผู้หญิงอีกคนที่เหมาะสมกับเขา ปรนเปรอความรักกับเขาได้มากกว่าเธอ มันยิ่งทำให้ไพลินกลัวว่าเขาจะทิ้งเธอไป ความไม่สบายใจที่พาดผ่านสีหน้าของเธอ ใช่ว่าแฟรงค์จะอ่านไม่ออก เขารีบดึงตัวเธอเข้ามากอด แล้วจูบที่ขมับของเธออย่างเอาใจใส่ ทำไมมีอะไรไม่ยอมบอกผมล่ะ หรือว่าผมไม่ใช่สำคัญสำหรับคุณ เขาถามออกมาด้วยน้ำเสียงอันจริงจังทว่าอ่อนนุ่ม ชนิดที่ไพลินก็แทบจะไม่เชื่อหูของตัวเอง และถ้าเขาถามว่าเธอไม่คิดว่าเขาสำคัญแล้วเขาล่ะ เคยคิดว่าเธอสำคัญกับเขาหรือเปล่า หรือว่าเธอสำคัญกับเขาแค่ช่วงแรกเพียงเท่านั้น พอเขาเบื่อ เธอก็จะไม่สำคัญกับเขาอีกต่อไป ฉันเห็นคุณสำคัญเสมอค่ะ แต่มันจะผิดไหมที่ฉันจะกลัว เขาสบตากับเธออย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก กลัวอย่างนั้นหรอ คุณกลัวอะไรไพลิน เขาถามอย่างอยากรู้ ดวงตาสีดำวาวโรจน์จ้องเธออย่างพยายามจะหาคำตอบ กลัวว่าคุณจะพบกับสาวคนใหม่ แล้วทิ้งฉันไปเหมือนที่คุณทิ้งคุณยุวดี คำพูดที่ออกมาจากปากช่างตรงกับใจเธอ เธอไม่โกหกแม้เพียงสักคำ แล้วทำไมผมจะต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะ ไหนว่าการกระทำสำคัญ นี่ไงผมทำทุกอย่าง เพื่อคุณ ผมพาคุณมาทำงานด้วย ผมพาคุณไปรู้จักกับคุณป้า ไม่ได้ให้เงินคุณเพื่อแลกกับเซ็กส์ ผมให้เกียรติคุณทุกอย่างนะไพลิน เขาพูดออกมาด้วยความซื่อตรง มันอาจเป็นช่วงแรก เหมือนที่ใครเขาพูดกันว่าเป็นช่วงโปรโมชั่น เขาสบถออกมาเมื่อไพลินพูดข้างๆขู่ๆ ให้ตายเถอะไพลิน ผมไม่ได้ซื้อเซ็กจากคุณนะ และได้โปรดเรียกแทนตัวว่าลินกับผมสักทีได้ไหม ผมจะได้รู้สึกไม่ห่างเหินกับคุณ เขาเริ่มโกรธขึ้นมาจริงๆซะแล้วสิ แล้วมันจะทำให้เธอตกใจขึ้นมาเล็กน้อย เธอรู้สึกไม่กล้าที่จะสนิทสนมกับเขา เหมือนมันไม่สนิทใจ แม้ว่าเขาจะเอาตัวเข้ามาพัวพันกับเธอ และยุวดีรักเงินของผม ไม่ใช่รักผม เธอแค่ขาดรายได้ อีกอย่างผมไม่เอาผู้หญิงที่ผมซื้อได้ด้วยเงินเข้ามาในครอบครัวของผมอย่างเด็ดขาด เขาพูดเสียงห้วนอย่างไม่แยแส อย่าเอาคำพูดของผู้หญิงอย่างยุวดีมาคิดให้เสียเวลาเลย ผมไม่ได้ให้ค่ากับเธอ ไพลินสบตาเขา กระแสเสียงแสดงความหงุดหงิดไม่ต่างจากหน้าตาที่บอกบุญไม่รับ จริงอยู่เขาไม่ได้ซื้อเธอด้วยเงิน เขาพาเธอเข้าบ้าน พาไปไหนมาไหน เปิดตัวเธอกับที่ทำงาน แม้ว่าเธอจะไม่ได้รู้จักกับเพื่อนของเขาโดยตรง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเจอเพื่อนของเขาในช่วงระยะเวลาที่เขาพาเธอเดินเที่ยวห้าง เธอเองก็เคยเจอกับเพื่อนของเขาและเขาไม่เคยอายที่จะแนะนำเธอกับบรรดาเพื่อนๆของเขา ฉัน ลิน เธอรีบแก้ตัวก่อนจะถือดีถึงขนาดซบหน้ากับอกเขา ลินขอโทษค่ะ ลินคงคิดมากไปหน่อย ลินฝันว่าคุณจะทิ้งลินไปแล้วลินก็กลัว เมื่อเธอพูดอย่างนั้นเขาจึงรีบกอดปลอบคนตัวนุ่มกลิ่นหอมที่กำลังซุกซบเขาอย่างเอาใจ เลิกเชื่อฝันของตัวเองเถอะลิน ผมอยู่นี่แล้ว คิดถึงก็มาหาผม มาหาคุณป้าของผมสิ ถึงผมไม่ว่าง แต่ผมเชื่อว่าคุณป้าของผมจะต้อนรับคุณ ท่านน่ะ จะรักคุณมากกว่ารักผมอยู่แล้ว ขืนถ้าผมมีช่วงโปรโมชั่นอย่างที่คุณว่าแล้วก็ ผมนั่นแหละที่จะโดนป้าของผมแพ่นกระบาลซะก่อน เธอตีอกเขาเบาๆ พูดไม่เพราะเลยค่ะ ไม่เอาค่ะ ห้ามพูดคำหยาบนะคะ พอเธอดุเขาบ้าง เขาก็หัวเราะหึ่ๆ อยากจะรู้จริงว่าไพลินตอนถือสากกระเบือไล่ตีเขาน่ะจะเป็นยังไง ดุจัง ผมชักกลัวแล้วสิ ไม่พูดเปล่ายังทำท่าเหมือนจะหวาดกลัวจริงๆ เขาหอมแก้มนุ่มอีกหลายฟอดเมื่อเธอทำท่า ค้อนควัก จนไพลินเอียงคอหลบไม่ทัน หมั่นเขี้ยวนักขอหอมขอจูบอีกหลายๆทีเลยนะ เดี๋ยวพออยู่กับป้าผมจะได้ไม่ ผมไม่ได้หอม ไม่ได้จูบคุณแล้วนะจ๊ะ เจอลูกอ้อนของเขาอย่างนี้ก็ใจอ่อนนะสิ ยอมเขาทั้งตัวทั้งหัวใจแบบนี้ มีเท่าไหร่ก็ยอมถวายให้หมด รอยจูบก็เลยเพิ่มมาอีกหลายรอย แม้จะห้ามแล้ว แต่ก็ไม่ทัน แทบไม่อยากจะคิดเลยว่าเธอจะแพ้ทางซาตานจอมหื่นแบบนี้ได้ จบแล้วนะคะทำนายรักซาตานจอมหื่น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ